โดยเสนาธิการทหารบกนะครับมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ได้มีการติดตามน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลทับมาจังหวัดระยองครับพร้อมกับมีการนำกำลังพลไปให้ความช่วยเหลือ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับพันเอกสุรัตน์ชุติกานนท์เลขาธิการทหารบกมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ จังหวัดชลบุรีพร้อมคณะเดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองโดยมีนายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมาพร้อมคณะผู้บริหารให้การต้อนรับ พร้อมกันนี้นะครับได้มีการรายงานสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ที่ผ่านมาให้รับทราบทั้งนี้การติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลทับมาทางมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ได้มีการเตรียมนำเครื่องจักรขนาดใหญ่และกำลังพลให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ จากนั้นคณะของเสนาธิการทหารบกมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ครับได้เดินทางไปดูพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมซ้ำซากบริเวณสะพานคลองกิวหมู่บ้านแดนใหม่และหมู่บ้านศักดิ์ทิพย์หมู่ที่สามบ้านหนองมหาดตำบลทับมา พบว่ายังคงมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับโดยตอนนี้ก็ประมาณ แปดร้อย เมตรระดับน้ำก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะเร่งระบายลงคลองทับมาแล้วก็จะระบายลงสู่ทะเลต่อไป ซึ่งการลงพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการเตรียมกำลังพลเตรียมเครื่องจักรไว้ช่วยเหลือหาทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมนี้ ทางด้านของนายประเสริฐนะครับกล่าวว่าเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในตำบลทับมานั้นมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ทำให้มวลน้ำไหลลงคลองทับมาจำนวนมากซึ่งเทศบาลตำบลทับมานะครับได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมกับมีการระวังเช็คระดับน้ำบริเวณสะพานคลองทับมาสะพานหลังวัดเขาโบสถ์แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในแต่ละช่วงของคลองเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำลงทะเลตอนนี้นะครับไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมอีกทั้งสถานการณ์ในขณะนี้หลายพื้นที่เริ่มคลี่คลายแล้วครับ
เป็นพี่น้องชาว ตำบลทับมาครับก็ขณะนี้เนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับก็ ปัญหาผลกระทบ เรื่องน้ำท่วมเนี่ยก็คลี่คลายลงสู่ภาวะปกติละนะครับก็เหลืออยู่อีกเส้นทางเดียวนะครับเส้นทาง ของกิ่วนะครับแดนใหม่ของกิ่วนี่แหละครับที่ยังมีน้ำขังอยู่นะครับ ก็ก็ก็เรียนว่า หลังจากที่เราได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาสามวันนะก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะ ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่กรรมการชุมชนหมู่บ้านทั้งหลายนะครับช่วยกันนะครับคลี่คลายปัญหานี้ได้